จากการชักกระบอกสูบมันจะดึงไปใช้ 70% แต่น้ำมันจะประหยัดมากประหยัดน้อย มันจะขึ้นอยู่ที่ว่าคาร์บูเรเตอร์ของท่านเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบไหนยี่ห้ออะไร ระบบปฏิบัติการ X-Torq ท่านผู้ชม มันจะดึงน้ำมันที่ระบายออกดักกลับมาใช้ใหม่ แล้วอัดเข้าไปในกระบอกสูบใหม่ มันถึงทำให้กำลังม้าเยอะขึ้นนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือกำลังม้าเยอะขึ้น สิ่งที่ได้มาข้อที่ 2 คือมลภาวะมลพิษของท่านจะน้อยลงมาก แทบไม่มีด้วยระบบปฏิบัติการ X-Torq ของ Husqvarna ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของเครื่องตัวนี้ได้คาร์บูเรเตอร์ของวาโบภาษาบ้านเราหรือภาษาเกษตรกรหลาย ๆ คนก็ประมาณว่าคาร์บูเรเตอร์เลื่อยคาร์บูเรเตอร์จะอยู่ด้านนี้ พอได้ระบบ X-Torq แล้วคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้มันเป็นวาโบมันจะมีความเสถียรในรอบต่ำรอบต่ำนะท่านเครื่องลงแค่ไหนมันก็จะเสถียรเพราะว่ามันช่วยดึงอากาศเข้าระบบปฏิบัติการ X-Torq ได้ดี แล้วรอบสูงท่านก็ยังแรงได้สะใจ ระบบปฏิบัติการ X-Torq คาร์บูเรเตอร์วาโบแล้วแถมยังได้คอยไฟโอปามาโอปามาเป็นคอยไฟระดับแบบเครื่องชั้นนำในวงการเลือกใช้ก็คือเป็นของญี่ปุ่น ดียังไงมันจะมีความเสถียรของความร้อนสูงมาก คือเรียกว่าร้อนจัดแล้วท่านจะไม่มาน็อกคาที่แน่นอน คอยไฟดีทนความร้อนดี อายุการใช้งานสูง แต่ถ้าท่านได้หัวเทียนไม่ดีท่านก็สตาร์ทไม่ติดเช่นเดียวกัน